สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวในฐานะผู้ใช้จริงของ NATURE+ AHA White Body Serum ขวดนี้นะคะ คือจะเห็นว่าโบรีวิวหลายรอบมากเลยจริงๆ คือใช้เองจริงดูเลยเนี่ยก็คือมีการลดไปแล้วก็ใช้มา 2 ขวดแล้วทุกคน วิธีการใช้คือใช้ทาก่อนนอนแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เน้นไปเลยบริเวณ ข้อศอกตาตุ่ม รักแร้ขาหนีบ หัวเข่าหรือก้นหรืออะไรที่แบบว่ามีความดำคล้ำอ่ะสามารถที่จะทาไปได้เลย แล้วก็แค่ทาก่อนนอนคือจบเลย หรือเราจะไปผสมกับโลชั่นครีมที่เรามีก็ได้เหมือนกันนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเขาเป็น AHA เขาก็จะเข้าไปผลัดเซลล์ผิว แล้วก็เผยผิวใหม่ที่ให้ความสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้โลชั่นหรืออะไรใด ๆ อยู่แล้ว แล้วอยากที่จะมีผิวที่กระจ่างใสขึ้น ผิวนุ่ม ผิวชุ่มชื้นขึ้น ก็ขอแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้บอกต่อจริงๆ คือเลิศ